โบราณว่าไว้ ของสองสิ่งนี้อย่าเก็บกลับบ้านเด็ดขาด เพราะจะโชคไม่ดี มีแต่ทุกข์ 1. เงินที่หล่นตามพื้น แม้ว่าเงินจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ แต่ตามความเชื่อโบราณนั้น เขามักจะเตือนกันว่า การเจอเงินไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป เพราะในหลายกรณี เงินที่ตกลงพื้นมักสื่อถึงโชคร้าย และยังมีความเชื่อเรื่องการห้ามเก็บเงินที่ตกบนถนนอีกด้วย โดยเฉพาะเงินสามประเภทนี้ที่ไม่ควรหยิบกลับบ้านโดยเด็ดขาด ประเภทที่ 1 อย่าเก็บเงินที่ถูกพับเอาไว้เป็นรูปร่างต่างๆ เพราะคนโบราณเขาเชื่อกันว่า เงินเหล่านี้เป็นเงินที่ถูกใช้ในพิธีกรรมต่างๆ หรือบางพื้นที่เขาเชื่อกันว่า การโยนเงินที่พับเป็นรูปร่างต่างๆ จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้ เพราะฉะนั้นการที่เราเก็บเงินเหล่านี้กลับบ้าน มันก็เหมือนเราไปรับเอาสิ่งไม่ดีมาไว้กับตัว แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ เราก็ควรต้องใช้วิจารณญาณของเราในการแยกแยะด้วย เพราะเงินที่ถูกพับเป็นรูปต่างๆ อาจจะเป็นเพียงเงินที่คนอื่นเขาทำหล่นโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้ ประเภทที่ 2 เงินที่มีการห่อเอาไว้เป็นอย่างดี โดยส่วนมากคนที่ทำเงินหล่นบนถนน มักจะเป็นเพียงแค่ใบเดียว เพราะหล่นแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่สำหรับเงินที่ห่อเอาไว้อย่างตั้งใจ เชื่อว่าเงินนั้นถูกเตรียมไว้ใช้เพื่อพิธีการบางอย่าง อาจจะเป็นเงินที่ใช้ทำบุญ หรือช่วยเหลือใครบางคน เพราะฉะนั้นเงินนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ห้ามเก็บกลับบ้านเด็ดขาด และคนที่ทำเงินหล่นหายคงกังวลและเดือดร้อนมากๆ เพราะน่าจะเป็นเงินที่สำคัญมากๆ ถ้าเราพบเจอก็ควรตามหาเจ้าของและคืนให้เขาดีกว่านะ ประเภทที่ 3 เงินมากมายที่หล่นบนถนน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอเงินจำนวนมากมายบนถนน สิ่งที่เราควรทำคือ ไม่ควรเก็บมันขึ้นมาเพื่อเอามาเป็นของตัวเอง เพราะเงินจำนวนมากมายเหล่านี้ มันคือโชคลาภของคนอื่น ถ้าเก็บมาไว้กับตัวเอง โชคลาภของเราก็อาจจะลดลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือ ตามหาเจ้าของเงินนั้นมากกว่า เพราะเขาอาจจะเดือดร้อนต้องการใช้เงินนั้นอยู่ก็ได้ 2. เสื้อผ้าที่ถูกทิ้งไปแล้ว ถ้าคุณบังเอิญไปเจอเสื้อผ้าบนถนน อย่าคิดเก็บขึ้นมาโดยเด็ดขาด เพราะประเพณีบางพื้นที่เขาก็นิยมแขวนเสื้อผ้าไว้ข้างถนน ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มในอีกภพหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเก็บเสื้อผ้าเหล่านี้ไป มันอาจจะไปขัดกับความเชื่อของเขา และอีกอย่างเสื้อผ้าเหล่านั้นมันก็ไม่สะอาดด้วย